สวัสดีครับพบกับผมนายแบ็กบีนนะฮะ วันนี้ก็เปลี่ยนอารมณ์จากการเล่นเกม Pokemon Legends ซี เอ นะฮะ มาเล่นอ่า Ragnarok Classic กันบ้างนะฮะ กับช่วงที่เขามีกิจกรรมครบรอบ สี่ ปีนะฮะ ผมจะไม่ลงลึกรายละเอียดกิจกรรมอะไรพวกนั้นนะฮะ เพราะว่ากิจกรรมมันค่อนข้างดัง แล้วก็มีคนทำคลิปอะไรกันเยอะแยะแล้วเนาะ แต่หลักๆก็คือการจัมป์ตัวละครกับแจกพวกข้าวของนั่นแหละฮะ ก็มีแจกพอดฟ้า อ่า แล้วก็อุปกรณ์สวมใส่อย่างพวกนี้นะฮะ ซึ่งผมก็จะใส่เป็นของฟรีทั้งหมดเลยยกเว้นแหวนประดับสองข้างเนาะ คือประดับสองข้างนี่ผม อ่าไปหามาเพื่อเอามาให้ assassin ใส่นะฮะ แต่ว่าหลักๆคือพวกเนี้ย เนี่ยของฟรีหมดเลยนะฮะ มันก็ไม่เชิงฟรีนะ เพราะเราต้องทำกิจกรรมนะฮะ แต่ว่า เมื่อวานนี้นะฮะวันที่สามสิบเนาะเขามีชดเชยนะ เขามีกิจกรรมชดเชยให้มานะฮะ ก็คือเขาให้เราไปใส่โค้ด อ่าที่เมืองอีสรูดนะฮะ ใส่กับตัวโปลิงตรงกลางเมืองอะไรลองไปหาหาดูนะฮะ คนออยู่ตรงไหนก็ตรงนั้นแหละฮะ คือใส่โค้ดว่าอะไรดีกันนะ แล้วก็วักทีหนึ่งนะฮะ แล้วมันจะให้ไข่นะฮะ ไข่มาสี่ฟองต่อหนึ่งตัวละครนะฮะ แล้วก็จะให้ Echo Stone ที่เอาไว้ใช้ทำ quest นะฮะ ซึ่งผมก็เอาไปทำ quest แล้วก็ได้ ในส่วนพวกอุปกรณ์พวกนี้มา ซึ่ง quest มันจะมาตามเลเวลนะฮะ ในตอนที่เป็น high class อ่า ก็จะได้พวกอุปกรณ์ที่จะเรียกว่าเป็น โทเค็นนะฮะ โทเคนโทเก้นนะฮะ Time Keeper เนาะ แต่ shield เราไม่ได้ใส่เนาะ อ่า ซึ่งเซตนี้มันจะบวกความเร็วการโจมตีเยอะมากนะฮะ แล้วก็จะมี ตั๋วที่เอาไปแลกเป็นชุด Noblesse นะฮะ ซึ่งชุด Noblesse เนี่ยมันก็ต้องไปตีบวกเก้ามันถึงจะ มันถึงจะดีนะฮะ แล้วก็มันถึงจะครบเซตกับตัวอาวุธที่ผมใช้ แต่ปัญหาคือมันต้องตีบวกเก้าตั้ง สามชิ้นเลยนะฮะ มันถึงจะ มันถึงจะส่งผลนะฮะ อย่างอันเนี้ยบวกเก้าพวกบวกบวกเจ็ดบวกเก้าเนี่ยมันก็จะได้ความสามารถเพิ่มขึ้นใช่ไหม อ่า แต่อย่างตรงเสื้อเนี่ยมันบอกว่าถ้าผลรวมนะฮะ ผลรวม ผลรวมของ Assassin Suit Attack Mantle กับ Attack Boot นะฮะ รวมกัน ยี่สิบเจ็ด ขึ้นไปนะฮะ ก็แปลว่ามันต้องบวกเก้าทั้งสามอันเลยนะฮะ มันจะได้ เอ พี ดี หนึ่ง กับ Attack เพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ เพิ่ม Damage Skill Metal Assault ซึ่งเราไม่ได้ใช้ เราเป็นสายคลิกนะฮะ แล้วอาจจะได้ เอ พี ดี กับ Attack ก็จริงนะฮะ แต่ว่าการจะต้องลงทุน สามสิบ เอ็ม นะฮะ คือมันมีตั๋วขาย ตั๋วบวกเก้าชุด Noblesse เนี่ย มันจะมีตั๋วขายนะ เป็นตั๋วกิจกรรม ตั๋วใบหนึ่งก็คือ สิบ เอ็ม นะฮะ เพราะงั้นจะตีสามตัวเนี้ยให้มันขึ้นเป็นบวกเก้าหมดเลย เพื่อจะเอาความสามารถเนี้ย ผมว่ามันไม่คุ้มนะ ต้องหาเงินต้อง สามสิบ เอ็ม ตอนนี้ M ละยี่สิบ บาทก็คือ หกร้อย บาทนะ เพื่อจะเอาตรงนี้ผมว่าไม่คุ้มเลยนะฮะ อ่า และอีกอย่างหนึ่งคือผมไปทดลองมาแล้ว ชุดไม่ค่อยดีนะฮะ ชุดที่ดีที่สุดก็จะเป็นชุดนี้ฮะ เซตนี้เลย เราจะได้ เอ พี ดี มาแบบล้นหลามเลยฮะ หนึ่งร้อยแปดสิบหก เลยนะ อ่าส่วนหมวกอันนี้เขาก็จะแจกมานะฮะก็เป็นหมวกที่ดีเราสามารถที่จะ ใส่เฉยๆนะฮะเพื่อที่จะ เร่งความเร็วในการเดินฮะอ่าเราจะได้ speed ในการเดินเพิ่มขึ้นแบบติดตัวแบบถาวรอ่าแล้วก็นอกจากนั้นนะฮะ มันยัง อ่าตีบวกได้แล้วถ้าตีบวกนะฮะ อ่ามันจะให้ all status ใช่ไหมตรงเอ้ยไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่ตรงอันนี้อ่าถ้าตีบวกนะฮะมันจะไปตีบวกสี่มันจะได้ double attack level สี่นะฮะก็คือโอกาสติด double attack ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ แล้วก็ให้ soul drain ด้วยนะฮะแต่ผมไม่ค่อยเห็น soul drain ออกนะไม่รู้ว่ามันออกยังไงนะฮะไม่ไม่ไม่เห็น เอฟเฟกต์มันแต่ก่อนที่จะตีบวกเนี่ยมันยังได้ความสามารถดูดซับนะฮะ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ดูดซับ เอช พี นะฮะ ตาม damage ที่ทำได้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ด้วยเนาะถ้าตีบวกห้าจะได้ all stat บวกสี่เลยนะฮะแล้วถ้าตีบวกหกจะได้ skill greed หนึ่งนะฮะซึ่งผมอยากได้บวกหกอยู่นะต้องไปปั้นตัวละครนะฮะคือเราสร้างตัวละครหนึ่งตัวเราได้อันนี้เลยนะฮะหนึ่งอัน อ่าหรือไม่ก็ลงทุนซื้อใบตีบวกเจ็ดไปเลยนะแต่บวกเจ็ดผมถามว่าคุ้มไหมก็ไม่คุ้มนะฮะ เพราะว่าถ้าใส่แล้วเราก็จะไม่ต้องใส่ผ้าคลุมกรีดก็คือผ้าคลุมอันนี้มันจะได้จาก Level Up Box ตอน Level เก้าสิบเก้ามั้งในตอนที่เรา เราเปิดบล็อกรอบแรกอะ Level เก้าสิบเก้าจะได้ตัวนี้มานะฮะซึ่งมันไม่ได้มีความสามารถอะไรถ้าไม่ตีบวกเจ็ดนะมันมีแค่ greed ก็ดีเอาไว้เดินเก็บของนะฮะเวลาเราไปฟาร์มเงินอะไรเงี้ยไม่มีเงินเนี่ยเวลาช่วงนี้คนตีกันเนี่ยเขาชอบทิ้งของกันนะฮะก็จะเก็บได้แต่ถ้าเก็บเลเวลก็คือไม่ต้องใช้เพราะงั้นหลักๆคือสองอันเนี้ยอันนึงเอาไว้เดินเร็วนะฮะอันนึงไว้เก็บเลเวลแต่ถ้าเอ่อไว้เก็บของนะฮะ ส่วนอันนี้เอาไว้ฟาร์มเลเวลเลยนะฮะพอใส่แล้วคือมันได้ status แบบครบเซตได้เยอะมากนะฮะก็คือผ้าคลุม หมวกนะฮะแล้วก็มีส่วนของเสื้อแล้วก็รองเท้านะฮะแล้วมันจะไปจับเซตรวมกับตัวอาวุธด้วยนะฮะซึ่งเราจะเสียคุณสมบัติในการตี double attack ไปผมเลยจำเป็นต้องใส่การ์ด Sidewinder ไว้ในกาต้านะฮะแต่ตอนแรกกาต้าอันแรกเนี่ยผมจะใส่เป็นการ์ด Soldier Skeleton เพื่อเอาคิเนาะ คิก็จะเยอะนะฮะแต่ปัญหาคือถ้าได้คิตรงนี้มาเนี่ย มันก็นั่นอยู่ดีนะฮะมัน อ่าถ้าใส่คู่กับเซตเนี่ยเห็นไหม เอ พี ดี ลงไปหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดเลยนะฮะต้องใส่กาต้าตัวนี้มันถึงจะเข้าเซตแถมพลังโจมตีเยอะกว่านะฮะมันเป็นเซตของมันเนาะก็เป็นเซตที่แจกฟรีนั่นแหละก็ไม่เชิงฟรีนะเพราะเราต้องใช้ Echo Stone ในการไปแลกมานะฮะแล้วก็ไปหาการ์ดใส่แล้วก็ตีบวกเอง แน่นอนว่า Echo Stone ตอนเลเวล high class ห้าสิบ หกสิบนะฮะก็จะแลกชุดคอร์สฟ้าได้นะฮะห้าสิบได้สามชิ้นหกสิบได้สามชิ้น แต่วันนี้ที่มาเปิดที่มาอัดคลิปอันนี้นะฮะก็คือเราอยากเปลี่ยนบรรยากาศแล้วมันเบื่อและเล่นแต่โปเกมอน Legends ซี เอ เดี๋ยวมันจะไม่มีอะไร ใหม่ๆในคอนเทนต์ในช่องเนาะผมก็เลยว่าจะมาเปิดไข่ซึ่งไข่ตัวนี้เดี๋ยววันจันทร์นะฮะเขาน่าจะให้เพิ่มอีกแล้วก็เขาจะให้ตั๋ว ตั๋ว จัมตัวละครเพิ่มมาอีกนะฮะ อันนี้คือใน ไอ ดี เขาจะให้มาหนึ่งใบแล้วตั้งแต่วันที่ยี่สิบเก้านะฮะ ซึ่งตัวนี้แหละผมก็จัมมา แล้วก็ไปเก็บจ็อบไปเปลี่ยนอาชีพไปอะไรก็ว่ากันไปนะ แต่ว่าเดี๋ยววันที่วันจันทร์นะฮะ วันที่ไอ้วันที่เขาแจกเพิ่มมาอีกเนี่ย ผมก็จะได้เอาไปจัมจะไปปั้นเป็นมองนะฮะ เพราะดูแล้วเนี่ยความเร็วการโจมตีขนาดเนี้ย โอ้โห มองน่าจะสุดจัดนะฮะ แล้วยิ่งถ้าตีติด double ได้จากหมวกเนี่ย หมวกเนี่ยยิ่งเจ๋งนะฮะ ผมตีบวกห้าได้ไปใบหนึ่งนะ แต่ได้แค่ใบเดียวนะฮะ แล้วก็อีกสองสามใบเอาให้ตัวละครอย่างพ่อค้าใส่อะไรใส่เอาไว้เดินนะฮะ มันก็จะสะดวกหน่อย พวกนี้นี่ไม่สามารถขายได้นะฮะ ขายไม่ได้ เอ่อ เอ้ยไม่ไม่สามารถขายได้ ไม่สามารถฝากคลังได้นะฮะ ส่งให้เพื่อนไม่ได้นะ น่าเสียดายสุดๆเลย โอเค เดี๋ยวผมจะมาเปิดไข่กันนะฮะ เริ่มจากวางไว้ตรงปุ่มนี้เลยแล้วกันเนาะ มาดูซิว่าไข่ห้าสิบหกใบที่เขาแจกมาเนี่ย เขาแจกสี่ใบต่อตัวละครหนึ่งนะฮะ คือผมสร้างไปกี่ตัวเดี๋ยวดูนะ จริงๆเอาไปหารสิบก็ได้ เอ้ยหารสี่ก็ได้นะ ผมสร้างมาเนี่ย แล้วก็มานั่งลบตัวละครนะฮะ ถ้าเราสร้างเพิ่มไปอีกเนี่ย มันก็จะได้อีกนะ แน่นอนว่ามันจะได้ Echo Stone นะฮะ สี่เม็ด แล้วก็ได้ไข่อีกสี่ใบนะฮะ สำหรับต่อหนึ่งตัวละครที่เราสร้างขึ้นมาเนาะ แล้วเราไปใส่โค้ด เอ่อ ดีกันนะ วรรคทีหนึ่งแล้วก็ enter ไปนะฮะ มันก็จะได้มาอย่างละสี่เนาะ แต่ว่าอันนี้ผมขี้เกียจนะฮะ แต่ผมไม่ค่อยชอบไอ้หมวกอันนี้เลย มันอยากได้หมวกคอสใส่ใช่ไหม คือเราเป็น assassin น่ะ มันเป็นสายกายภาพแต่ใส่หมวก mage เนี่ย คือเขาออกแบบหมวกมาเหมาะกับพวกสายเวทยังไงไม่รู้ โอเค ไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้ว เดี๋ยวเราจะมานั่งเปิดไข่กันฮะ ไข่นี่ก็จะมีของดีๆเยอะเลยนะ ก็มาดูว่าผมจะได้อะไรบ้างนะฮะ เปิดใบแรกได้ luck <laughs> dish นะฮะ ได้อาอาหารเพิ่ม luck อ่า ได้คาฟาการ์ดนะฮะ คาฟาการ์ดอีกแล้วนะฮะ ซ้ำ อ่า เอ ที อาร์ ดิสนะฮะ คาฟาการ์ด Regeneration Potion นะฮะ เอ้ย Megaphone ว่ะ ได้ประกันตายนะ ฟรีทัส เอจิ ฟรี ticket คาฟาสโตนะ คาฟา transport นะฮะ โอ้โห ไม่มีหมวก ไม่มีอะไรติดมาเลยเหรอ อืม กดไปเยอะแล้วนะ ไม่ได้ item เลยเหรอ not for sale เอ ที อาร์ อ๋อ edit in อือหือ คือของพวกนี้ก็ใช้ในการฟาร์มได้นะฮะ แบบรัวๆเลย แต่ว่าถ้าเราได้หมวกได้อะไรมาก็อาจจะตั้งตัวกันได้เลยนะฮะ เหลือสิบสามใบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ใบสุดท้าย สิบสามนะฮะ ไม่ได้เลยเลย ไฟตั๋วนี่เราก็พอเราปั้นตัวละครเยอะก็มีหลายร้อยใบเหมือนกันนะ อ่า อันนี้ก็คือประกันตายนะ ตายแล้วคืนชีพได้เนาะ ไอเทมสวมใส่ไม่ได้อะไรนะฮะ อันนี้ก็คือเพิ่มวิทย์ เพิ่มอิน เพิ่มอะไรก็คืออาหารนั่นแหละ Life Insurance นะฮะ อันนี้ประกันไม่ให้ตายแล้วเสีย อี พี เป็นเวลา สามสิบ นาทีเนาะ อ่า Megaphone นะฮะ แล้วก็ เพิ่มอัตราฟื้นฟูจาก potion กับ heal นะฮะ ยี่สิบ อืม ก็เดี๋ยวไปโยนเข้าคลัง อ่า เดี๋ยวผมไปจับ ไอ้เจ้ามังกรเล่นดีกว่า เดี๋ยวเราไปลองดูกันว่า เอ เอ พี ดี ในเซิร์ฟคลาสสิกเนี่ย หนึ่งร้อยแปดสิบหก เนี่ย ถ้ากินยาเร่งนะฮะ หนึ่งร้อยแปดสิบแปด เนี่ย อื้อหือ มันจะได้ขนาดไหนกันนะฮะ อ๋อ เออ ใส่ครบเซตแล้วใช่ไหมเนี่ย เออ ครบแล้วนี่หว่า หนึ่งร้อยแปดสิบแปด โอ้ ไอตัวที่ผมขี่อยู่ก็เป็นนี่เหมือนกันนะฮะ เป็นของฟรีเหมือนกันฮะ ดูความเร็ว แล้วตีติด double ได้ด้วย อืม เถื่อนไหมล่ะ จะตีไวไปไหนครับพี่ damage ไม่แรงแต่ตีเป็นจรวดเลย อ๋อ ไม่มี skill กรีดนี่หว่า ผมก็ลืมไป แต่ก็ได้อยู่นะ อื้อหือ เร็วสะใจเป็นบ้า อ่ะเดี๋ยวเราลองเน้นให้มันคลิบ่อยขึ้นโดยการเราเราใส่ อ๋อแต่อันนี้มันยังไม่ได้ตีบวกสี่มันไม่ติด double อยู่ดีนะฮะ หมวกที่มันตีบวกห้าได้ผมไปโยนเข้าคลังไปแล้ว อืม ก็เลยไม่ได้ใช้อ่ะ ต้องตีอย่างนี้ไป แต่นี้เราก็จะเดินไม่เร็ว ความเร็วในการเดินเราก็จะกลับมาเป็นปกตินะ ไม่มีหมวกเดินเร็ว อืม ถ้าใส่หมวกเดินเร็วเราถึงจะเดินเร็วขึ้นนะ มันได้ speed เพิ่มขึ้น แต่ก็ไม่เป็นไรเรามีสัตว์ขี่เนาะ แต่สัตว์ขี่อันนี้มันเป็นบัตรแบบเช่านะ คือเป็นเขาให้เราทดลองใช้ฟรีแค่เจ็ดวันนะฮะ แล้วตอนขี่เราก็ตีไม่ได้ มันน่าเสียดายตรงนั้นแหละ อ่า อันนี้มันน่าจะเป็น จับ กรีนนะฮะ โอเค ตัวนี้แหละ ขอให้ได้ ถ้าไม่ได้ก็ตายไปซะ อืม เดี๋ยวผมจะลองไปที่ เอ่อ ไอ้การ์ดเทมดูเนาะ ไปตีซอมบี้ดีกว่า อยากรู้ว่าตีเลวิโอเนี่ย ด้วยความที่ critical เราก็เยอะอยู่นะ มันก็ไม่ได้น้อยนะฮะ สามสิบเนี่ย คูณสองเข้าไปก็คือหกสิบนะฮะ คีหกสิบนะฮะ แถมยังติด double ได้ มันก็น่าจะโอเคนะ แล้วนี่ status level เจ็ดสิบเอ็ดเองยังเก็บเลเวลได้ คือยังพัฒนาได้นะฮะ เอ พี ดี เรายังเพิ่มได้ ถ้าเราทำจนถึงเก้าสิบเก้าเรายังได้แหวนไอ้นี่นะฮะ แหวน แหวนสี่ปีเนี่ย ถ้า เอ จี เราเกินเก้าสิบ มันจะได้ เอ พี ดี บวกด้วยนะฮะ มันถือว่าสุดจัดเลย อ่า อันนี้คือติดฮิวขึ้นมาเนาะ ตอนนี้มียาปั๊มก็ไม่ต้องใช้การฮิวอะไรเท่าไหร่นะฮะ เฮ้ย หืม เกือบไป ผมกำลังดูอยู่ว่า มันมี อ๋อ นี่ไง ทุกๆสิบลักนะฮะ จะเพิ่มคลิให้สาม อ่า แต่ต้องเป็นเบสเนาะ ซึ่งผมอัพไปเท่าไหร่ ยี่สิบสาม ถ้าผมอัพถึงสามสิบเมื่อไหร่ ผมจะได้คลิเพิ่มอีกสามหน่วยนั่นเองนะฮะ อ่า เบส ถ้าไอเอจินะฮะ ทุกๆเบสเอจิสิบหน่วยจะได้ดีเลย์หลังหลังโจมตีลดลง สองเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ซึ่งผมมีตั้ง แปดสิบสี่ มันก็เลยทำให้ผมตีไวขนาดนี้ เพราะฉะนั้น ชุดไทม์เนี่ย ชุดเนี้ย ใช้ได้เลยนะฮะ ก็เหมือนเป็นตัว อ่า เฮ้ย ผมลงมาทำไมที่นี่วะ ต้องไปที่คุกดิ เหมือนเป็นชุด ของไอ้นี่เลยนะฮะ ใน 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 อ่า คลาสสี่เนาะ มันไม่มีทางเข้าเหรอ มี ไปเลยแล้วกัน หืม เซน skill greed คืออะไรใช่ไหมที่ถ้าเกิดอาจจะงงว่า เอ๊ะ อะไรคือ greed วะ เนี่ยฮะ กดปุ๊บเก็บของทุกอย่างนะฮะ เก็บแบบเลี่ยมเละเลไล อืม โอเคถึง เดี๋ยวเราลองเข้าไปข้างใน ตรงนี้ที่เขาทำรองเท้าเทมกันใช่ไหม แล้วก็เข้าดันเจียนนะฮะ ซึ่งผมไม่น่าจะเข้าได้ เสียงอะไรตีอะไร แล้วขาวม่วงแดง โอ้โห หินสำหรับทำรองเท้า แพงเอาเรื่องเหมือนกันนะ แต่ดันกิฟ เอ้ย ไม่ให้ดันที่นี่ไม่น่าลงไหวนะตัวผม อ่า โอโบโรเดินตามหลังมาเดินเร็วนะฮะ เขาใส่หมวกเดินเร็วอยู่ โอ้ โดนแซงแล้ว เออ ในกิจกรรมมันก็จะเอาของจากที่นี่ไปนั่นได้ด้วยนะ มันจะมีของที่ ดรอปจากไอตัวเมื่อกี้นี้นะฮะ โอ้โหนี่ขนาดอาวุธไม่ใช่ธาตุไฟนะ โอ้ยตี คือซอมบี้นี่แป๊บเดียวตาย แต่ไม่ต้องไปทะลึ่งเคลือบพิษนะ <laughs> ถ้าเคลือบพิษนี่คือไม่ได้นะฮะ แล้วก็มันมีโอกาส หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่จะดูดเลือดด้วยใช่ไหม เนี่ย ไอ้ที่มันเด้งดังติ้งเนี่ยคือดูดมานะฮะ ก็โอเคอยู่นะ แต่เหมือนแบบว่า อี พี ได้ไม่ดีเท่าไหร่นะฮะ ผมไปเก็บเลเวลที่ป่าไฮออกมานี่ ไฮออกจะให้เยอะกว่านะ แต่ไฮออกคนมันเยอะไปมันก็เก็บยากแหละถ้าไม่มีตี้นะ แล้วยิ่งเราเดินไม่ถึงมอนอย่างนี้นี่ลำบากใจนะฮะ อื้อหือ เมื่อก่อนตอนเล่นไม่จำจำไม่ได้เลยนะว่าตีมอนกันได้ไวขนาดนี้ อันนี้ก็จบมอนไวเกิน ยังไม่น่าเชื่อ เอ เอส พี ดี หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า อ่ะ หนึ่งร้อยแปดสิบแปด เองนะฮะ เดี๋ยวลองกดเบรกกับ เอ จี ดูดิ ป๊าบ ป๊าบ ตอนนี้ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า เนาะ แล้วถ้าเกิดเรากดอาหาร เอ จี Dish หนึ่งร้อยเก้าสิบ ฮะ อ่ะ เอ ที อาร์ Dish เพิ่มด้วย ดูซิว่า เอ พี หนึ่งร้อยเก้าสิบ เป็นไง <laughs> ไม่ค่อยต่างเท่าไหร่นะ พูดถึงเราก็ไม่ต้องไปยัดอะไรขนาดนั้นนะฮะ คือ อือหือ อันนี้มันก็ดูเร็วเกิน ไม่รู้ว่ามันเกิน หนึ่งร้อยเก้าสิบ ได้หรือเปล่า อันนี้พระแม็กนัดกันสินะ โอ้แต่ผมรู้สึกว่ามันไวกว่าเมื่อก่อนมากเลยนะ นี่คือของฟรีที่เขาแจกนะฮะ ตีแล้วมันว่าทำไมตีทีละหนึ่ง อ่าเนี่ยเนี่ยมานาเคิลเนี่ยฮะ ไอที่เอาไว้ใช้ทำกิจกรรมเนาะ เอาไว้แลกไอ้เจ้า ผมมันเป็นอะไรวะเห่าจังเลย อ่า เอาไว้แลกเจ้า Echo Stone นะฮะ เอ๊ะมันในแผนที่นี่มันไม่มีเลบิโอเหรอ ปกติมันต้องมีเลบิโอไม่ใช่เหรอ เนี่ยขยะที่เขาไม่เก็บกันอะถ้าเราอยากเก็บเราก็ใส่กรีดนะฮะ แล้วก็เก็บก็เลย ใส่ไอเทม กรีดนะฮะ แล้วก็เดินพูดก็ให้ อ่ อ่า Whisper นี่มันตีไม่ได้เนาะ ถ้าเป็นธาตุพิษอะ ถ้าเป็นธาตุพิษตีได้นะฮะ แต่ปัญหาคือถ้าเป็นธาตุพิษเนี่ย เราต้องถอดอาวุธ แล้วใส่ใหม่นะฮะ เพื่อให้มันเอาพิษออก ไม่งั้นตีซอมบี้ไม่ได้นะ ไอ้นั่นลูกตุ้มหนักนะฮะ รองเท้าเก็บไว้หนัก ขายได้ เจ็ดพันห้าร้อย เลยนะ อืม ตอนเลเวล แปดสิบ มันจะแลกอะไรได้นะ แต่ว่ากว่าจะ แปดสิบ ได้อีกอีกอีกนานเลยนะฮะ โอ้โห ดูความเร็วในการตี ต่อให้ตีทีละก้าวนะ โอ้ยสุดจัด แล้วดูฮิว ตีแล้วมันดูดเลือดเข้ามาด้วยไง ดูดเลือดดูด เอช พี นะ แต่ เอช พี เราไม่ได้ใช้ทำอะไรอ่ะ ก็ตีจนตายได้นะ วิปเปอร์โดนสแปมเข้าไป โอ้ยโหดจัด เล่นมันเหมือนกันนะ แอสซัสซิน คือไม่รู้ว่าเซิร์ฟคลาสสิก เอ้ย เซิร์ฟคลาสสี่มันจะตีกันเร็วแบบนี้หรือเปล่านะฮะ อันนี้มันเร็วแบบเร็วแบบ เร็วเอี้ยๆเลยอะ แต่ตอนนี้ผมแค่อยากลองดูว่า เรบิโอนะฮะ เราจะเจาะมันเข้าไปยังไง อยากลองตีเรบิโอจัง เรบิโอนี่อยู่นี่นี่นี่เอง โอ้ ก็ได้อยู่นะ เรบิโอก็ใช่ย่อยนะฮะ ตีเข้าอยู่นะ ไงพี่โหดไหมน้อง ยืนดูเนี่ย อืม สายปี <laughs> งั้นก็ไม่ได้แพ้กันเลย ความเร็วสุดจัด โหยังเยอะ ดูกันว่าใครไวกว่ากันนะ มือใครยาวสาวได้สาวเอา อ่ะ สปีดลดลงไป อ๋อ พอหายไปก็เหมือนมันชะงักลงไปเหมือนกันนะ ถ้าไม่เต็ม ร้อยเก้าสิบ เนี่ย นี่ เอ บี หายไปนะฮะ แต่เสียงมันรัวมากเลย แต่ตีพวกนี้นี่เหมือนจะได้ไม่เยอะเท่าจริงๆนะ แต่ทำไมมันเยอะจังมอน ไอ้ที่ดูดมาดูดมาไม่เยอะเท่าไหร่ แต่ไม่เป็นไรให้ยาที่ได้มายาฟรีพวกนี้ก็ปั๊มปั๊มไปเถอะ อืม map ไฮออกน่าจะเดินทางสะดวกแล้วก็ง่ายกว่านะฮะแต่ว่าเก็บ อี พี ได้เยอะด้วย แต่ก็มีข้อเสียที่ว่าคนมันเยอะมากนะฮะ ทำไมเขาไม่เก็บขยะไปหมด เดี๋ยวต้องใช้เงินอีกตั้งเป็น M นะกว่าจะแลกของออกมาได้นะฮะ โปเกมอน Legend ซี เอ ผมไม่ได้เบื่อนะ ผมก็ยังเล่นอยู่นะฮะ แต่ว่า ก็เล่นนอกรอบนะ สำรวจไล่จับโปเกมอนอะไรไปเรื่อยเปื่อยตามภาษาผมว่าผมเป็นคนที่ทะเลถลายนะฮะ ต้องเรียกว่ามากด้วยซะด้วยนะ เกมเกมนึงกว่าจะเล่นจบเกมนี้อาจจะใช้เวลา สี่สิบห้าสิบ ชั่วโมงเลยนะฮะ ตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าซัดไปกี่ชั่วโมงแล้ว แต่ก็คือเยอะอยู่นะ ที่นั่งฟาร์มนั่งวิ่งไปเรื่อยเปื่อยนะฮะ <laughs> คือเกมอะไรก็ตามที่มีการเก็บเลเวลหรือการฟาร์มการอะไรเงี้ยผมมักจะเป็นอย่างนั้นแหละ เป็นประเภทคลั่งไคล้การฟาร์มนะฮะ ไว้เอิร์ฟ โอ้ของฟรีนี่มันดีจริงๆเลย แรงจริงนะฮะ damage ก็ไม่ได้หวือหวาอะไรแค่หกเจ็ดร้อยเองนะฮะ มองไม่ค่อยเห็นมันไอ้นี่ มันติดไอ้อะไรอะ ฮิตที่สองนะฮะ กาต้ามันโจมตีสอง hit skill ก็ไม่ได้อัพโหดเหิดอะไรนะ ก็แค่นี้นะฮะ แม้แต่ Enchant Deadly Potion ก็ยังไม่ได้ใช้เลยด้วยซ้ำนะฮะ นี่ถ้าใช้ Enchant Deadly Potion เพิ่ม damage ขึ้นไปอีกเนี่ย มันจะแรงขนาดไหน ตัวนี้น่าจะให้เยอะ โอ้โห มองไม่เห็นรอดเลือดมันเลย แทบไม่ลดเลย เฮ้ย โอ้ กดเอซิเลย อืม อืม หกหมื่นห้าเลยอะ โอเคครับ ไม่มีอะไรก็มีแค่นี้แหละฮะ ที่ผมมาลองทำคลิปเล่นๆดูนะฮะ ว่าเบื่อ เปลี่ยนบรรยากาศนะฮะ ถ้าเราลงคลิปเดิมๆหลายๆอันเนี่ยมันอาจจะน่าเบื่อเกินไปนะฮะ โอเค สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะ พบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ จุ๊บๆ